สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ ประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย Toyota Yaris ครับ เครื่อง พันสองร้อย ปี สองพันสิบสี่ ตัว E รองท็อป รถสวยครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำเอกสารครบ ใครสนใจอยากได้ใช้งาน ผ่อน สี่พัน กลางๆ ผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ใครเครดิตดีไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ มาได้เลยครับ เน้นหาเอาไปใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกล ประหยัดทนทานดูแลง่ายอะไรเยอะ Toyota Yaris เครื่อง พันสองร้อย สภาพพร้อมใช้มือเดียวปี สองพันสิบสี่ ไมล์ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ แต่งสวยๆสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครถูกใจชมเช็คทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดส่งทั่วไทย หาเอาไปใช้งาน มาชมดูได้ มาเช็คดูได้เลยครับ รถพร้อมๆ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เราจัดส่งให้ท่านได้เลยครับ เพราะว่ารถมาสวย ประวัติดี สภาพดี สนใจอยากได้ใช้งานก็โทรเจรจา ไลน์ได้ ขอรูปได้ ขอคลิปเพิ่มเติมได้เลย รถสภาพนี้นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เป็นตัวรองท็อปนะครับ เครื่องพันสองตัว E ปีสองพันสิบสี่
ภายในก็สวยสะอาดเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆแบบนี้นะครับสนใจชมทดลองขับไม่ผิดหวัง
มือเดียวป้ายแดง รุ่นนี้ก็ใช้ง่ายครับทนแน่นอนอะไหล่เยอะ เป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ
หรือ ใครจะสดจะผ่อนก็ตัดสินใจได้เลยครับจะส่งทั่วไทย
ทนแล้วก็ประหยัดครับ เพราะเป็นเครื่องพันสองเท่านั้น ถูกใจชมเช็คทดลองขับได้เลยประมาณ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อน สี่พันกลางๆผ่อนหกปี
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า กิโลลิตรนะครับก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการใช้งานนะครับ
เน้นนะครับอำนวยความสะดวกเดินทางฝนตกแดดออกไปได้นะครับ
ก็ไล่ไปตั้งแต่สิบเจ็ดโดยประมาณแหละครับ
ถูกใจเน้นโทรเจรจาขอรูปเพิ่มได้เลยครับไลน์มาได้เลยครับ
ที่เหลือหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจ หาเอาไปใช้งานนะครับซื้อคุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ได้
รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าทนอะไรเยอะ ใช้สบายเครื่องพันห้า
ซื้อให้น้องๆขับไปมหาลัยก็ดีหรือท่านใช้เองก็สบายนะครับผ่อนก็ดีสดก็ได้นะครับบริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย
กินน้ำมันไม่แรงไม่แพง อัตราการกินน้ำมันของเครื่องพันห้าก็อยู่ประมาณ สิบสี่สิบห้าสิบหกอย่างเงี้ยครับขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ
รถสวยๆสภาพดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน Toyota Yaris ปี
ก็ลองชมเช็คทดลองขับดูก่อนนะครับ รถสวยๆ
สองพันสิบสี่ดูห้องเครื่องนะครับคันนี้สวยเดิมจริงๆ
สภาพดีๆไม่เคย แต่งซิ่งนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ
มาชมไม่ผิดหวัง
ก็ไล่อัตราการกินน้ำมันไปตั้งแต่
อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง
สิบสี่ถึงสิบเจ็ดนะครับ
ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่
ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบและเทคนิคของการใช้งานนะครับ
การันตีการจัดส่งให้เลยครับถึงทุกบ้านแน่นอน รถสวยๆ มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยชนเลยนะครับ น็อตไม่ขยับ สภาพหนึ่งในร้อย มือเดียวปี สองพันสิบสี่ จะสดจะผ่อนจัดไปครับ ไมล์แท้ การันตี ยางปี สองพันยี่สิบห้า ภาษีหมดสิงหา หกเก้า สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ชมเช็ค ทดลองขับ รถอยู่มินบุรีกรุงเทพ สภาพสวยๆ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ แบบนี้จะถูกใจหรือไม่ ลองมาโดน เออลองมาทดลองขับดูได้นะครับ ลองมาทดลองขับ พร้อมขับกลับบ้านนะครับ